คดีของคุณแตงโมนี่ยังไม่สิ้นสุดนะครับก็ยังคงเดินหน้าแล้วก็เก็บข้อมูลหลักฐานกันเพิ่มเติมมากขึ้นโดยเฉพาะฝากฝั่งประชาชนเนี่ยแหละครับ นายอัจฉริยะก็ออกมาเปิดเผยต่อนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะไปยื่นเรื่องต่อกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภาเพื่อขอให้ทางสั่งให้ ดี เอส ไอ ครับไปเก็บพยานหลักฐานโดยเฉพาะคราบเลือดบนสปีดโบ๊ทที่คุณแตงโมอยู่บนนั้นเนี่ยแหละครับคาดว่าน่าจะมีหลักฐานตรงนี้อีกนะครับแล้วก็มีการอ้างอิงด้วยครับว่ามีข้อมูลว่ามีการทำร้ายกันบนเรือสปีดโบ๊ทด้วยนั่นเป็นฝากฝั่งหนึ่งนะครับส่วนด้านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ครับก็ออกมาบอกว่าคนที่ออกมาโพสต์รูปคุณแตงโมตลอดเลยเนี่ยตั้งแต่วันเสาร์ตอนกลางคืนที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้ไล่เลียงโพสต์กันเป็นรายชั่วโมงแล้วนะครับบอกว่าน่าจะรู้ตัวคนโพสต์เร็ววันนี้แหละครับแล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินการได้ครับ พลโทพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงครับผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะครับก็ออกมาเปิดเผยผลการตรวจสอบความเคลื่อนไหว Facebook ที่เป็นชื่อบัญชีของคุณแตงโมนะครับนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์ บอกว่าได้ตำรวจเนี่ยส่งหนังสือไปสอบถามยังเจ้าของเครือข่ายโทรศัพท์มือถือว่า ไอ พี address หรือว่า ยู อาร์ แอล ที่ใช้ในการโพสต์ในโซเชียลมีเดียของบัญชีของคุณแตงโมเนี่ยเกิดขึ้นที่ตรงไหนอย่างไร
อืม
เพื่อนำไปสืบให้รู้ว่าใครเป็นผู้กระทำและเดี๋ยวคาดการณ์กันว่าเจ็ดวันนี้แหละครับจะได้รับคำตอบเรื่องนี้แล้วว่าโพสต์มาจากตรงไหน
มาจากไหนเราก็จะรู้ว่าตกลงเป็นใครกันแน่
ครับ
พอได้ตัวแล้วเนี่ยก็คงจะได้ถามว่าเขาทำทำไม
อืมเพราะตอนนี้เนี่ยเริ่มมีภาพที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีนะครับโพสต์ออกมาเรื่อยๆซึ่งเป็นภาพส่วนบุคคลของคุณแตงโมด้วยเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็เชื่อว่าภาพที่นำมาโพสต์เนี่ยผู้โพสต์เขาเข้าถึงข้อมูลได้จากบัญชี iCloud ของคุณแตงโม ไม่ได้น่าจะมาจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละครับเบื้องต้นก็ทราบมาว่าภาพที่เผยแพร่นะครับพนักงานสอบสวนที่ทำคดีได้ตรวจสอบทั้งหมดแล้ว เพราะว่าทั้งหมดนั้นเป็นของกลางในคดีตั้งแต่หลังจากการเกิดเหตุแล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมเนี่ยเอาไปเป็นวัตถุพยานแล้วก็เข้าไปตรวจค้นภาพในนั้นทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ
ครับ ขยับไปดูคุณอัจฉริยะนิดนึงนะครับหลังจากที่ไปยื่นเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมให้กับ ดี เอส ไอ เพื่อจะให้ ดี เอส ไอ รับคดีคุณแตงโมเป็นคดีพิเศษเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าเรื่องนี้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็ไปพบกับนายสมชายแสวงการประธานคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาครับเพื่อขอให้มีคำสั่งไปถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ เนี่ยให้เข้าไปตรวจสอบเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุครับโดยอ้างบอกว่าตนเองเนี่ยได้รับข้อมูลมาและเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกันบนเรือจริงๆจึงต้องการให้มีการตรวจหาคราบเลือดบนเรืออย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่บอกว่าประมาทเนี่ยจะประมาทตรงไหน จะแค่เป็นคนชงเหล้าก็นั่งดู นั่งดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ถูกไหมวันนี้จริงๆผมสงสารครอบครัวจ๊อบนะ สงสารลูกเมียเขาเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ลูกจ้างคนหนึ่งที่ ที่ไปอยู่ในเรือแล้วก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วต้องมานั่งทนเห็น ภาพต่างๆที่อยู่ใน ในที่ติดตาม
คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของคราบเลือดค่ะปรากฏว่าก็มีอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นฝากฝั่งของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์กรรมาธิการก็ออกมากล่าวเหมือนกันบอกว่าหากเกิดเหตุการณ์ทำร้ายกันและมีคราบเลือดบนเรือแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมามากกว่าสามเดือนแล้วก็ยังสามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะซึ่งคุณหญิงหมอก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยยังสนใจบาดแผลบนร่างกายของแตงโมที่เป็นบาดแผลถลอกตื้นในลักษณะที่เป็นก้างปลาค่ะ
ครับ เอาส่วนอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งครับที่คริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลองสี่จังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งที่นี่คือสถานที่จัดงานฌาปนกิจศพของคุณแตงโมวันนี้เนี่ยนะครับก็จะจัดสถานที่ชั้นหนึ่งไว้เพื่อเป็นการรับรองแขกก็จะมีเก้าอี้สำหรับรับรองแขกเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับแล้วก็จะมีการเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ส่วนที่ชั้นสองครับก็จะจัดพื้นที่เอาไว้รองรับสื่อมวลชนนะครับโดยจะเปิดให้สื่อมวลชนเนี่ยได้บันทึกภาพในเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาก็คือช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงโดยประมาณแล้วจากนั้นก็จะเป็นการประกอบพิธีทางศาสนานะครับจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ